ไปมา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมมานครับ
ผมกุ้งสงขลาครับ
มานปากพนังนะครับผม
มาเจอกับพวกเราสองคน
ครับผมฝากด้วยครับทางยูทูบ
นะครับ วันนี้ศึกสิงห์มาวิน
ราชดำเนินครับวันนี้ พบกันที่สิงห์มาวินราชดำเนินครับรายการจัดมาถือว่าใช้ได้และก็มีมวย การละครั้งหนึ่งครับฉุยใต้กับเอ็มพาราไดซ์ชิงแชมป์กันด้วยชิงแชมป์มวยโลกใครจะเป็น
ชิงแชมป์นะครับวันนี้
number one นะครับผม
เอาเราไปกันเลยครับพี่มัน
วันนี้คู่แรกนะครับผมวางไว้ที่เจ้าแสนเก่งเดชเพชรสีทองพบกับเด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอินครับผมคู่นี้พิกัด100 ปอนด์ครับเลทเปิดอยู่ที่คอตรใครต่อรวยครับเราให้ไปที่
ที่เด่นเมืองจันทร์นะครับ
เด่นเมืองจันทร์ครับรูปร่างสูงยาวกว่าเยอะนะครับผม
เด่นเมืองจันทร์นะครับเราไปที่เด่นเมืองจันทร์
คู่ที่ 2กับเจ้าสิริโชคสพงษ์อมรพบกับลุงเรืองเล็กบางกอกอะไรเยอะครับคู่นี้127 ปอนด์นะครับผม มาพิกัดขาดทั้งคู่แล้วครับผมเจ้าสิริโชคขาด 0.3 ส่วนเจ้าลุงเรืองเล็กขาด 1.1 นะครับผมไปดูให้ที่ใครครับผม
ผมให้ไปที่สิริโชคนะครับเลทเปิด
สิริโชค
สิริโชคต่อ 5-2 นะครับ
5-2ครับชอบของแพงก็จิ้มกันไปครับผมจิ้มแล้วเหมือนนั่งเครื่องหรือเปล่าก็ดูนะครับผมรอลุ้นงานคู่ที่3ครับเสาทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มพบกับขุนซ้ายครับขุนซ้ายสิทธินายกทวีปะพงครับคู่นี้พิกัด122 ปอนด์
ครับ
ก็เจ้าเสามาเท่าพิกัด122ส่วนเจ้าขุนซ้ายก็ขาดพิกัด 0.5 คือมาได้ 121.5 นะครับผมคู่นี้เลยเปิดเสา 3-2 เป็นกุ้งให้ไปที่ใครครับผม
ผมให้ไปที่เสานะครับ
ให้ไปที่เสาครับต่อ 3-2 ครับไล่ต่ออีกหนึ่งตัวครับคู่ที่4ครับผมเจ้าคาตาเพชรห้างทองเมลด้านะครับหรือว่าคาตาเพชรสิงห์มาวินนะครับผมพบกับเจ้ากล้องพบบอสุขสันต์นะครับผมคู่นี้พิกัด117 ปอนด์นะครับผมส่วนเจ้าคาตาเพชรต่ำกว่าพิกัด 0.1 ส่วนเจ้ากล้องพบต่ำกว่าพิกัด 0.4 ครับผมต่ำกว่าทั้งคู่เลทเปิดที่คาตาเพชรต่อ 5-4 ครับผม
5-4 เราออกไปที่กระทาเพชรนะครับ
คาตาเพชรนะครับผมมวยคนจัดนะครับผม
คนจัดนะครับ
คู่ที่5ครับเพชร9ล้านสิงห์มาวินพบกับปังปอนหมูปิ้งอร่อยจุงเบยคู่นี้พิกัด125 ปอนด์ เจ้าเพชร9ล้านก็มาต่ำกว่าพิกัด 0.4 ได้ 124.4.6 นะครับ 0.4 ส่วนเจ้าปังปอนนี่มา 125 ครับก็เท่าพิกัดนะครับผมลดไป 0.6 นะครับผมก็ลดเท่าพิกัดพอดีครับ
เลทเปิดอยู่ที่เพชร 9 ล้าน
เลทเปิดที่เพชร 9 ล้าน
5-3 นะครับ
ไปดูให้กันครับผม
เราให้ไปที่เพชร9ล้านนะครับ
9ล้านนะครับผม
เพชร9 ล้านนะครับ
คู่ที่6ครับผมมาแล้วอดีตแชมป์ปูนเสือตัวที่15ครับผม วันมีโชคสิทธินายกทวีปะพงครับผม พบกับเจ้าเดโชครับเสือตัวล่าสุดครับผมปอบาลีลักษ์ครับหรือว่าสิงห์มาวินคู่นี้ชกกันพิกัด122ครับ เจ้าเดโชนี่มาพิกัด 122.5 ตอนทดสอบก็มาชั่งจริงก็ขาด 0.1 ครับก็ผ่านพิกัดส่วนเจ้าวันมีโชคนี่มา 122.4 เกิน 0.4 ก็มาลดลดลดก็เกิน 0.1 ก็ลดอีกทีก็ผ่านนะครับผมได้ 122 เท่าพิกัดคู่นี้เลทเปิดที่เจ้าเดโชต่อ 19 นะครับผม
คู่นี้นะครับเราให้ลองมาเลยนะครับลองไปที่วันมีโชคนะครับ
ลอง ผมคิดว่า
ท่านใดที่ชอบลองนะครับลองไปที่วันมีโชคเลยนะครับ
มาสัก 80% ก็ผ่านครับเจ้าเดโชนี่ไม่เท่าไหร่ครับผมเจ้าวันมีโชคอายุแค่
ผ่าน
25 ปียังไม่แก่ครับวัยเบญจเพสนะครับผมคิดว่าเขี้ยวเล็บเสือตัว15ยังคมกริบอยู่นะครับผมเผลอๆเดินมาซีซัวจะมาฟ้าคอครับ
โดนแน่
ศอกหล่นซะก่อนก็ได้ครับผม ส่วนคู่ที่7นะครับผมจอมพระลันชัยครับผมพบกับลุงแสงตะวัน คู่นี้เลทเปิดอยู่ที่จอม 53ครับผมน้ำหนักนี่135 ปอนด์เจ้าจอมก็มาได้ 134.9 ก็ขาด 0.1 ส่วนเจ้าลุงแสงตะวันก็มา 134.6 ก็ขาด 0.4 นะครับผมคู่นี้เลทเปิดที่จอม 53 เป็นลูกกุ้งชอบไปครับผม
ชอบไปที่จอมนะครับ
ชอบจอมพลันชัยครับมวยนายหัวโกเด้ครับพ่อพระเอกเมืองทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช
เดี๋ยวเรามาทวนกันนะครับคู่แรกเราให้ไปที่
น้ำมัน
เด่นเมืองจันทร์นะครับ
คู่ที่สอง
เราให้ไปที่สิริโชคนะครับ
คู่ที่สาม
คู่ที่สามเราให้ไปที่เสานะครับ
คู่ที่สี่
คู่ที่สี่เราให้ไปที่กระทาเพชรนะครับ
คู่ที่ห้าครับผม
คู่ที่ห้าเราให้ไปที่เพชร9ล้านนะครับ
คู่ที่หกครับผม
คู่ที่หกเราให้ไปที่วันมีโชคนะครับ
คู่ที่เจ็ดคู่เอกครับผม
คู่ที่เจ็ดเราให้ไปที่จอมพลังชัย
พลังชัย
คู่ที่แปดนะครับคู่ชิงแชมป์
คู่ที่แปดก็ชิงแชมป์มวยการละครั้งหนึ่งซึ่งนานมาแล้วครับผม
มวย อ้าวพี่มาได้ใคร
ชิงแชมป์ก็ไอ้ไปที่ภาคใต้ครับผมฉุยใต้ครับผมจะชนะเอ็มพาราไดซ์ครับ
ครับ
พาราไดซ์ก็แปลว่าสวรรค์ดูว่าเอ็มจะขึ้นสวรรค์หรือเปล่าครับวันนี้เดี๋ยวรู้นะครับผม
เอานะครับ เดี๋ยวเราจะมาสเต็ปกันนะครับ
เอาเลยครับจัดเลยครับ
เซียนกุ้งสงขลานะครับ ผมให้สี่ตัวเลยนะครับ สเต็ปวันนี้นะครับผมให้ไปที่เสานะครับกระทาเพชรนะครับ แล้วก็เพชร9ล้านนะครับ
นักมวยที่รวยที่สุดครับผมเพชร9ล้าน
จอมพลังชัยนะครับ มวยที่น่าลงทุนรองที่สุดคือวันมีโชคนะครับ
เสือตัวที่15ครับ
วันมีโชคนะครับน่าลงทุนรองที่สุดนะครับพวกเราฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ ทางช่องทาง YouTube นะครับ
ครับผม
ผมเซียนกุ้งสงขลากับพี่มานปากพนังนะครับ
ก็ลากันเพียงเท่านี้ครับ
ครับผม
พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับพรุ่งนี้มีมวยครับ
พรุ่งนี้ไม่มีครับเจอวันพุธโอเค
ครับ
สวัสดีครับ
แล้วเราไม่มีข้าวถึงเช้า
อันนี้ไม่ใช่